ต้มสมุนไพรบำรุง ภายในสตรีนะคะ นี่จะเป็นข่าหดนะคะทุกคนเป็นหน้าตาอย่างนี้ ตรงนี้หญ้ารีแพร ส่วนอันนี้นะคะ ใบเตยแห้ง ตรงนี้มะขามนะคะมะขามแขก ส่วนนี้เป็นว่านชักมดลูกนะคะ เป็นชิ้นๆ ขิงแห้งค่ะ มะตูม อันนี้เป็น กาวเครือขาวนะคะ ทุกคน กาวเครือขาว เป็นอ้อยดำนะคะ อันนี้เป็นรากสามสิบหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นรากๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นฝางแดง บำรุงเลือดนะคะ อันนี้เป็นพุทราจีนนะคะ นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มยากัน นี้เราเราจัดสมุนไพรเสร็จแล้ว เพราะว่าจะได้ทราบว่าแต่ละชนิดมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาล้างด้วยน้ำร้อนกันนะคะ ก่อนที่จะต้ม ต้มยา ค่ะ เราล้างด้วยด้วยน้ำร้อนเลยนะคะทุกคน เพื่อเอาฝุ่นผงมันออกให้ให้สะอาดนะคะ เราตั้งหม้อรอเลยนะคะทุกคน ตั้งน้ำเดือดสุดๆเลยนะคะ ตั้งไว้ สามสิบ นาที สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะเราก็ใส่ลงไปในน้ำเดือดที่เราตั้งไว้นะคะ ใช้หม้อสแตนเลสจะดีนะคะทุกคน เพราะว่าหม้อสแตนเลสเนี่ยเป็น มันปลอดภัยดีนะคะ เดือดประมาณกลางประมาณ ถ้าเหมือนเตาถ่านก็อยู่ระดับ ต้มเดือดแล้วก็อุ่นด้วยไฟกลางนะคะ นะคะ อันนี้เราก็เคี่ยวยาไปก่อนนะคะ ให้ครบ สามสิบ นาทีก็ นะคะ ตัวยาก็จะอย่างนี้เลยนะคะ หอม หอมมากเลยนะคะ สูตรนี้ สูตรบุรีรัมย์ภาคอีสานของคุณยายเดือนนะคะ อันนี้เราก็ต้มยาเสร็จแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากมากเลยนะทุกคน นี่เราได้หม้อดินมา เราก็จะอุ่นยาด้วยหม้อดินเนี่ยนะคะ มีฝางแดงนี่ อ้อยดำ พุทราจีน เราตักใส่ลงไปเลย เมื่อเราต้มใส่หม้อสเตนเลสเสร็จแล้วเราก็มาไว้อุ่นรับประทานได้นะคะ ทั้งวันเลยนะคะ หรือทุกวันอื่นก็ได้นะคะ เพราะจุดเทียนดอกเดียวก็อุ่นไปเรื่อยๆนะคะ เราตั้งเลยตั้งอุ่น ดื่มเอ่อเทียนหนึ่งดอก ใช้เทียนสองถึงสามดอกก็ได้นะคะ แต่ถ้าอุ่นแบบประหยัดเทียนก็ใช้หนึ่งดอก หนึ่งดอกใช้ได้สี่ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน สามถึงสี่ชั่วโมง ก็ปิดฝาไว้ถ้าเกิดเราจะดื่มก็ตักดื่มนะคะ เราก็ได้ตัวยากันแล้วนะคะ เราต้มตัวยามาเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูสีสันกันนะคะทุกคน ตัวยาของเราในหม้อนี้เรา ตอนนี้เรามาอุ่นด้วยหม้อดินนะคะ ดูสีสันของยาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีแดงแบบ กลิ่นหอมน่าดื่มมากเลยนะคะ ดื่มง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรภาคอีสานบุรีรัมย์ นะคะ อันนี้สูตรบุรีรัมย์ก็จะมีตัวยาทั้งหมด สิบสอง ชนิดด้วยกันนะคะทุกคน มีข่าหด มีมะตูม มีพุทราจีน มี เอ่อแก่นฝาง มีรากสามสิบ ว่านชักมดลูก กาวเครือขาว แล้วก็อ้อยดำ มะขามแขก หญ้าฮียุม หญ้าหียุม หญ้ารีแพรใบเตย แล้วก็ขิงนะคะทุกคน นะคะ นี่มาใกล้ๆนะคะ ดื่ม ลองดื่มก่อนนะคะ นี่สรรพคุณเราต้องอ่านเพราะว่ามันมันเยอะจำไม่ได้หมดแต่ เราเคยซื้อมาดื่มครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มารอบนี้เดี๋ยวเราจะทำยาดองสูตรนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นยาต้มนะคะ ทุกคนลองไปต้มได้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านวัยทองหรือว่าเพิ่งอยู่ไฟหลังคลอดหรือมดลูกไม่กระชับ ระบบเลือดไหลเวียนไม่ดีท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยกินสูตรนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีข่าวบทตัวแรกก่อนนะคะ มันจะเป็นแก้ลมในลำไส้ท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะคะมะตูมเนี่ยรักษาโรคลำไส้บำรุงธาตุลดอาการไอขับเสมหะ แล้วก็พุทราจีนบำรุงเลือดหัวใจลดอาการอ่อนเพลียช่วยให้นอนหลับดีนะคะ ส่วนแก่นฝางเนี่ยบำรุงเลือดแก้ปวดลดการอักเสบแล้วก็สามารถลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ ใครที่เป็นคอเลสเตอรอล ส่วนรากสามสิ่งเนี่ยเป็นการบำรุงฮอร์โมนทางเพศระบบสืบพันธุ์ระบบสืบพันธุ์ชายหญิงก็บำรุงได้นะคะ แต่เน้นไปทางสุภาพสตรี ว่านชัดมดลูกเป็นกระชับภายในสตรีฮอร์โมนสตรีแล้วก็แบบฮอร์โมนไม่ปกตินะคะกาวเครือขาวเนี่ยช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็อาการวัยทองได้ดีนะคะ ส่วนอ้อยดำเนี่ยก็สุภาพบุรุษดื่มได้นะคะเลมอนเป็นช่วยในการขับปัสสาวะใครที่ปัสสาวะเล็ดลอดปัสสาวะกระปิดกระปอยนะคะแล้วก็ช่วยในการลดไข้ลดอาการอักเสบ ลดเสมหะแล้วก็ทำให้ระบบหายใจอาการภูมิแพ้ดีขึ้นมะขามแขกเนี่ยช่วยล้างลำไส้นะคะทุกคนลดอาการอืดแน่นท้องแล้วก็หญ้าฮียุมหญ้าหิยุมหรือหญ้ารีแพรนะคะบำรุงภายในสตรีแก้การตกขาว กระชับช่องคลอดได้ดีนะคะ สตรีหลังคลอดเนี่ยใช้ได้ดีเลยแล้วก็ใบเตยเนี่ยเป็นบำรุงหัวใจบำรุงโลหิตแล้วก็ลดความดันในเลือดส่วนขิงเนี่ยช่วยขับลมแก้ท้องอืดนะคะนี่เราก็ลองอันนี้ก็เป็นประคบนะเราก็ทำประคบไปด้วยนะคะระหว่างดื่มยา เพราะว่าช่วงนี้เรามีอาการท้องอืดแน่นท้องมากๆเลยนะคะก็เลยต้องใช้กินยาทางแผนปัจจุบันแล้วมันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเราก็เลยใช้ยา ต้มสมุนไพรทำเองดีกว่านะคะลองลองดูใครใครถ้ามีอาการลองไปทำดูนะคะเดี๋ยวเราจะ แนบคลิปการทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวดื่มก่อนดีกว่าค่ะ รสชาติหอมอร่อยหวานๆมากๆเลยไม่มีกลิ่นขมเลยนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะ สำหรับถ้าเกิดใครอยากได้นะคะสั่งในอินเทอร์เน็ตได้นะคะมีมีสูตรตัวนี้เป็นของบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราปักไว้ให้